อ่าสวัสดีนะครับผม แหมวันนี้สวัสดีห้ารอบแล้วเนี่ย โอ้โห ก็วันนี้นะครับร้อยหกสิบนะครับ อันนี้ยังยังเป็นรถเดิม
เดิมครับ
มีไรข้างอะไรครบยังพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรมีสปริง
<laughs> อ๋อมีสปริงแล้ว
มีสปริงกับวาล์วมี
ปอโต
ครับผม
โอ้
สปริงแข็ง
อ้าวโอเคก็คืออาการหลวมกินน้ำมันเครื่องใช่ไหมพี่
ครับผมครับผมครับผมกินน้ำมันเครื่อง
อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะลองติดให้ฟังดูก่อนเดี๋ยวฟังเสียงเฟืองเสียงพวกลูกปืนดูก่อนนะครับดูที่ว่ามันดังไหมนะครับโอ้แต่มันเยิ้มข้างเลยนะ
พี่ตอง มันออกวาล์ว
อืม อ๋อนี่เปลี่ยนเลยพี่ฝา
เปลี่ยนเลยครับ
ครับ ที่ออกนี่เลยนี่ นี่ มาไปลองดู เอาช่างลองได้ อีนี่เขาใส่ชุดสปริงเราไม่ไม่ได้ใส่มั้ง
ใช่ไงมันต้องเป็นของผมอยู่แล้ว
สปริงมันจะซื้อตะมีใบมั้งเหมือนนั้นนะ
อ่า ครับ
ที่พี่หนอนซื้อไป
อ่า เสียงปั๊มดี โอ้แต่อย่างนี้นะ ปืนมันก็ฟังเสียงปืนมันก็โอเคเลย ช่างลองไหมลองไหม ช่างตองลองมันดังไหม ปืนมันดังไหมต้องเล่นกันเลย ฟังฟังฟังเสียงลูกปืนนี่ดังไหมเร่งๆหน่อย ฮะเงียบนะอ่า ก็ วาล์วรั่ว
วาล์วมันเป็นวาล์วด้วย
อืมวาล์วรั่วแล้วก็ อ่าก็ รื้อ รื้อเลย แล้วก็รื้อข้อเหวี่ยงเปลี่ยนซินบาเก็นให้หมดเลยเนี่ย ลูกปืนดูแล้วไม่ไม่น่าจะเป็นไรมั้งเนาะมันยังเงียบอยู่เลย หรือถอดมาดูก่อน
แล้วแต่ก็ถอดไปด้วย
เออนั่นแหละเพราะมันต้องถอดหมดอยู่แล้ว
แต่ก็
อ่าถอดเพราะเนี่ยมันเปลี่ยนบาเก็นฝาข้างเห็นไหมมันซึมเห็นไหม ตอนตอนตอนเอาบาเก็นใหม่เข้าไปนดมันทากาวนะไปจาระบีทาแทนเออ กาวมันเขาจะปิ้น ปิ้นแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อเลยนะครับแต่เนี่ยเสียงเนี่ยวาล์วรั่วแน่นอนวาล์วเสียรั่วนะครับเนี่ยอ่า แล้วก็ มีอะไรบ้าง ก๊อกเปลี่ยนไหมพี่เยอะๆเนี่ยสายเสยเนี่ย
เปลี่ยนแล้วครับเดิมๆมา
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยเนี่ย อ่ะจากโน้ตประมาณนี้นะน้องซินข้อซินอะไรเปลี่ยนให้หมด
เพราะว่าน้ำมันออกนี่
ฮะ
เพราะว่าน้ำมันออกไงออกละ
มันเป็นธรรมชาติทั้งมันอยู่เนี่ย
น้ำมันออก
<laughs> ขนาดอุดไปแล้วมันก็ยังจะออกอ่ะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นั่งรอก่อน ครับเดี๋ยวโต๊ะนั่งรอก่อน
นะ
หรือจะไปหาอะไรกินตรงไหนกันก่อนก็ได้แล้วแต่
ไปก่อนไปละ
หรือมาบ่ายๆเย็นหน่อย
ของน้ำจะปักเข้า
หน้าห้องน้ำหน่อย อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อนะครับเดี๋ยวดูภายในที่ว่าอะไรมันเสียหายบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยนะครับ เฮ้ยสปริงเรานี่หว่า สปริงดีเนี่ย อันนี้เป็นข้อดาดใช่ไหม โอ้จะกิฟอยู่ยังไงอะลูกปืนโอเคใช่ไหมช่าง เนี่ยลูกปืนลูกปืนเนี่ยของเดิมเขาก็เม็ดห่างนะครับเนี่ย อ่าส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดน้อยนะครับลูกปืนพวกนี้นะครับ แต่เม็ดเยอะเขาก็มีขายนะครับแต่มันแพงนะครับ อ่า ก็ลูกปืนก็ ใช้ของเดิมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ปอกลูกแหวน อันนี้ปอกใส่แล้วนะครับอ่าเป็นปอกเดิมนะครับ เป็นของแท้นะครับเนี่ยเอานี่ก่อนดิน้อง อ่านี่ของแท้นะครับนี่ลายันมานะครับดูเอานะครับนี่ อ้าว กล่องกล่องแท้เปล่าดิ เอออ่านี่กล่องกระแท้นะครับนี่รหัสเครื่องเนี่ยรหัสอะไรนะครับ อ่ะดูเอาเลยนะครับผม
ครับเราติ๊กเกอร์
ก็แหวนนะครับผมเอาไปปาดเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าไอ้รุ่นนี้นี่ มันเป็นโรคชอบกินน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปาดให้เหมือนตัวที่สามเลยนี่นะครับนี่เป็นร่องปาดแหวนนะครับ นี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ฮะ อ่ะนะครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยนะครับฝาแตกนี่นะครับ แตกแบบนี้นะครับนี่นี่คือแตกแบบแบบแบบแตกทั่วไปนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยผ่ากลางเลยนะครับเนี่ย อันนี้วาล์วเดิม อ่า อ่ะโอเคเดี๋ยวคุยกับเจ้าของก่อนนะครับว่า <laughs> เอาไงดี <laughs> อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับมา ตอนนี้ฝาสูบนะครับนี่มาแล้วโอ้โห ของแท้นะครับนี่ วงทุกฉีดมันปลดเขาออกหมดยังอ่ะ อ่ะนะครับ อ่ะดูดิ นี่ก็ประมาณนี้นะครับดวงหายนี่น้อง อ่ะโอเคเดี๋ยวไปเอาวาล์วก่อน อ่ะนะครับอันนี้ก็จะเป็นวาล์วแท้นะครับนี่ สองตัวนะครับวาล์วดีเสียนะครับ ใส่น้ำมันเยอะๆหน่อยที่หลอดอ่ะพอจะติด อ่ะโอเคนะครับก็ ลูกสูบ อ่ะใส่เรียบร้อยนะครับนี่ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอสลับเอ่อวาล์วแป๊บนึงก่อนนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ออกไปเลยเอาให้โล่งอ่ะตรงเนี้ย เดี๋ยวเครื่องออกให้หมดเลย มึงไม่มีที่จะทำงานกันเลยมึงเห็นไหมเนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะลองติดดิให้น้องดูดิ มันมีแหวนมีอะไรมั้งวะที่ในฝาเอามาใส่ครบเลยเนาะ แหวนลองไปฉีดนะ อืม เอาช่างจับผ้าดิ ไม่ต้องหนามากแล้วบางๆก็พอแล้วไม่ต้องไปจับแรงหนา อ่ะพอก่อน อ่ะ อ่ะ ก็ ปกติดีนะครับ ก็ เดี๋ยวให้พี่เขาไปลองใช้งานดูนะครับ ก็เดี๋ยว ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็กำลังกำลังต้นก็โอเคนะครับปกติทุกอย่างนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับเราขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ